สวัสดีครับก็มาพบกันในหวยฮานอยนะครับ ก่อนอื่นเรามาฟังคำเตือนก่อนนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการชมคลิปเป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ขอให้รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เอาละครับเรามาดูกันนะครับ หวยฮานอยนะครับ ประจำวันที่สี่นะครับ ในชุดที่หนึ่งก็จะเป็นฮานอยมัดรวมนะครับ ก็จะเด่นแปดและเก้านะครับ เจาะก็จะมีแปด สอง แปด สาม แปด สี่ แปด เก้า แปด ศูนย์นะครับ เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า เก้า และก็เก้า ศูนย์นะครับ ส่วนในชุดที่สองก็จะเป็นฮานอยคู่มิตรนะครับก็จะเด่นสองนะครับ ตัวเจาะก็จะมีสอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง แปด และก็สอง เก้านะครับ เอาละครับเราก็มาดูผลของวันที่สามกันบ้างนะครับ ในวันที่สามในชุดที่หนึ่งฮานอยมัดรวมนะครับเด่นสี่กับห้านะครับ มาก่อนเลยนะครับ ตัวนี้ ตัวที่ผมเน้นให้สี่ แปด สี่ เก้า สี่ ศูนย์ อ่า สี่ สองนะครับ สี่ สาม ห้า แปด ห้า เก้า ห้า สอง ห้า สามนะครับมาก่อนเลยนะครับห้า แปดนะครับ เข้าเฉพาะกิจล่างนะครับ ก็เข้าแบบตัวตรงนะครับ ก็เสียดายนะครับที่สี่กับห้าตัวเด่นของเรามา มาอยู่นะครับแต่ว่าสี่ศูนย์เราไม่มีนะครับเรามีแค่สี่เก้านะครับโอ้โห วิ่งแต้มนะครับสี่เก้าตัวนี้มาเป็นหลักร้อยหลักสิบนะครับอืม เสียดายเสียดาย แล้วก็ ตัวที่ผมเน้นอีกตัวสี่แปดออกแปดสี่ วี ไอ พี นะครับก็เข้ามาสองที่นะครับในชุดที่หนึ่งนะครับ ส่วนฮานอยคู่มิตรนะครับเด่นหนึ่งนะครับโอ้ก็เสียดายอยู่นะครับที่ว่าไม่มาไม่เข้าเลยนะครับ ก็ไม่รู้วันนี้จะเข้ามาหรือเปล่านะครับ เอาละครับช่วงท้ายคลิปแล้วผมก็จะมาเน้นให้นะครับ ในฮานอยมัดรวมชุดที่หนึ่งนะครับก็จะเด่นแปดกับเก้า ก็จะมีแปด สอง แปด สามนะครับแปด เก้าแล้วก็แปด ศูนย์นะครับ เก้า สอง เก้า สามนะครับเก้า เก้าแล้วก็เก้า ศูนย์นะครับ ส่วนฮานอยคู่มิตรนะครับ ก็จะเด่นสอง สาม สอง ห้านะครับสอง แปดแล้วก็สอง เก้านะครับ ก็ยังไงก็อย่าใช้วิจารณญาณทุกครั้งนะครับใช้สติเพื่อจะได้มีสตางค์นะครับสวัสดีครับ